คู่รักนางเอกดังไฮโซหนุ่มควงแขนร่วมงานแต่งแพทริเซียถูกจับตามองคู่ต่อไป อีกหนึ่งคู่รักที่คบกันมานานและคลั่งรักกันหนักมากระหว่างนางเอกสาวชื่อดังแต้วณฐพรเตมีรักและหวานใจไฮโซหนุ่มไฮโซณัยประไนพรประภาโดยเราจะเห็นโมเมนต์หวานๆน่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมสาวแต้วควงคู่ออกงานกันทุกครั้งที่มีโอกาสเช่นเดียวกับล่าสุดทั้งคู่ได้ควงแขนออกงานร่วมแสดงความยินดีกับแพทริเซียไฮโซโนตโดยสาวแต้วได้โพสต์ภาพคู่ไฮโซณัยลงอินสตาแกรม แอทแต้วแวว underscore ณฐพรสวยหล่อเหมาะสมพร้อมแคปชั่นชอบปะเนี่ยงานนี้เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงแซวสนั่นและเชียร์รอเป็นคู่ถัดไป